ถ้าจะถามป้าว่าอยากจะบอกอะไรกับกงป้ามีเรื่องที่บอกเขาเยอะ แต่ก็ไม่อยากบอกดีกว่า เพราะว่า มันเหมือนกับพูดไปไร้สาระ มันเขาไม่ได้ยินหรอก แต่ถ้าถามเขาว่าวันนี้เขาเห็นป้าไหม เขาต้องเห็นแม้แต่ตรงนี้เขาก็เห็นแล้วนะ เพราะเขาเคยมา นะเขามากับป้าอย่างบ่อย ตรงเนี้ย มาไหว้พระ ไหว้พระหอพระเนี่ย เขามาบ่อยมาก เรามากันแทบทุกปี สวดมนต์ข้ามปี ไหว้ตรงโน้นแล้วก็มาตรงนี้ มาพรมน้ำมนต์ ตรงเนี้ยเขาเห็นแน่ อากงเป็นคนยิ้มหวานนะเออ แล้วเขาก็ชอบยิ้มมาให้เราอ่ะ เราเราก็ชอบ แล้วก็คุยกันตั้งแต่นั้นมาน่ะแหละ แล้วก็คิดว่า เออ รู้สึกว่าเวลาเขาไม่เจอเขา เอ๊ะ ทำไมหายไปไหน เออ แต่ถ้าเขาไม่เจอเราเขาก็ต้องรีบกระหืดกระหอบมาหาเรา ถ้าถ้ามีโอกาสน่ะ แล้วก็พี่ว่า เออ นี่มันใช่นะ หรือว่าอะไรเงี้ย ต่อไปมันก็เป็นความห่วงห่วงใยซึ่งกันและกัน เขาคือจะห่วงใยเรามากกว่า ไอ้เราไม่ต้องมาห่วงเขา เพราะเขาไม่เคยทำท่าว่าเขาลำบาก ป้าเข้าไปทำงานในโรงไม้อะ แล้วก็ไปเจอเขาทำอยู่ก่อนแล้วอะ แล้วก็ ที่ก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปเจอกันในงานอีก ป้าไปไปงานวัดน่ะ เขาไปเจอกัน ก็ต่างคนต่างอายอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนนี้เรารู้สึกว่าความรู้สึกของผู้หญิงกับผู้ชายที่ชอบกันเนี่ยนะ มันจะมีความอาย ความอายและความละอายปิดกั้นอยู่นะ ก็จะทำอะไรก็จะแบบ อายอายเขินเขินกันน่ะ ไม่ค่อยแสดงออกอะไรอย่างเงี้ย ถึงชอบก็ไม่กล้าพูดหรอกค่ะ คำว่าชอบ ให้อ่านใจกันเอาเอง <laughs> จนว่าจะ เอ่อ ใกล้จริงๆอ่ะ ว่าใช่แน่ถึงจะ พูดกันออกมา นู่นป้ามาตั้งไกลนะ นี่แถวนี้คือเป็นบริเวณที่เราจะขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ที่วันนั้นที่ป้าให้เขาขี่พาขี่คอ มาจากหน้าปากทาง มาได้ครึ่งทางเขาบอก ถ้า ถ้าไม่ลงเขาต้องกิ้ง เนี่ยองค์พระใต้เนี่ย ที่เขามาสร้างใหม่เมื่อก่อนนี้จะเป็นถ้ำ มีอุมีค้างคาวอยู่เยอะมาก แต่ตอนนี้เขาทำใหม่แล้ว <laughs> นี่นึกไปถึงตอนนี้ตอนนั้นอายุสิบหกสิบเจ็ด ที่มาเที่ยวนี่โอ้โหจะมีค้างคาวเป็นฝูงใหญ่มากเลย ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราย้อนมาดูก็ก็เลย อยากทราบค่ะ แล้วก็มีต้นลั่นทมเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ป้าอุ๊ชอบที่สุด ดอกขาวใหญ่ๆเยอะกว่านี้หอม หอมมากเนี่ยเจออันนี้ไม่ ไม่หอมเหมือนเก่านะ ก่อนนี้ดอกใหญ่ๆเลย ป้าชอบดอกลั่นทมมากเลย คือดูลำต้นกับใบเขาจะสง่า มาทีไรป้าก็เด็ดทำเป็นแทบจะเป็นพวงมาลัยบนนี้เยอะมาก ไม่ต้องเด็ดหรอกร่วงเต็มไปหมด ตอนที่ป้าแต่งงานน่ะสองห้าหนึ่งหนึ่ง เมื่อตอนก่อนนี้เราเออ เรามากันตรงนี้นะ อะไรตาอะไร สนุกแต่พอมานึกถึงตอนนี้ที่เราเป็นเราเนี่ย ปัจจุบันที่เป็นจริง มันก็แบบ รู้สึกว่ามันเศร้าๆอยู่ วันเวลานึกถึงได้วันเวลามันผ่านเลยไป จะว่าเร็วของมันก็ไม่เร็วแต่มันเร็วสำหรับเราไงมันพับพับอะไรที่เราไม่ทันรับมือไม่ทันตั้งตัวเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ขนาดนี้ ความรู้สึกเรายังเหมือนเดิมนะ แต่สถานที่มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เรียกอะไร เขาจะให้ไม่ไม่ไม่สวนกันน่ะ
ที่รถ ปากเว
เออ นั่นแหละแค่เนี้ยป้าลืมได้
เอาเมื่อเช้าบีก็อยู่แถวนี้นี่นะ
เนี่ยเดี๋ยวเรา อ่า เดี๋ยวเราไปเข้าทางขวา จะมีมีทางเลี้ยวเข้าไป
เออเมื่อเช้าที่บีมาคดีของ
มันก็พื้นๆนะ ครอบครัวป้าอูก็พื้นๆนะ จนกระทั่งมันมีมันมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันจากที่ว่ารักเหนื่อยๆแบบ ธรรมดา มันกลายเป็นตอนนี้มันเป็นห่วงเป็นใยมากขึ้นกว่าเก่า มันกลับมาเหมือนกับว่า อุ๊ย มันรักมากทั้งรักทั้งห่วงอ่ะ คราวนี้เราก็จะนึกถึงว่า เออ ไอ้เรื่องที่เคยมี เราไม่น่าจะเคยทะเลาะกันเลยนะเนี่ย เขามาโดนอะไรอย่างนี้เราเป็นห่วงมากเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วพอเขามีปัญหาอะไรได้เข้าไปอยู่นั้นเรารู้สึกสงสารอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะแบบว่า พูดห่วงใยกันให้ให้เขาคลายอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ได้แค่คำพูดแต่จริงๆแล้วอะ เราเราจะห่วงจะใยแค่ไหนมันก็ มันมันไม่พ้นตรงที่ว่า มันไม่หลุดพ้นตรงที่ว่า เราเป็นคนพูดได้เราอยู่ข้างนอกแต่เขาอยู่ข้างในเขาต้องรับอะไรบ้างเราก็ไม่รู้ เราพูดได้หรือไม่ได้เราก็ไม่รู้ เนี่ยแล้วพอ มา ต้องจากกันไปอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้คุยอะไรกันอีกตั้งเยอะเลยเรายังไม่ได้บอกว่าอยู่ในนั้นว่าเราเนี่ยเรารักเธอมากกว่าเก่านะเราเป็นห่วงเธอเรายังไม่ได้บอกเขาเลย เราห่วงมากแล้วอยู่ๆเราก็ยังนึกว่าเขายังอยู่ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งเรามารู้ว่า เขาตายก่อนที่หน้าเราจะเห็นเนี่ยยี่สิบนาทีเท่านั้นน่ะทั้งๆที่เราไปหาเขาแล้วอะ แต่ก็ไม่ทันอะ มันมันรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราไม่ได้บอกอยากจะบอกเรื่องทางบ้านจะไปบอกเรื่องลูกคนนู้นหลานคนนี้ แล้วเรื่องเราเป็นห่วงจริงๆนะ เราเป็นห่วงสุดๆนะเราก็ไม่ได้พูด ป้าวุ้งเหงาไหม มันเหงาจนที่ว่าเรามีอะไรที่บางที มันบอกไม่ได้กับคนอื่น มันบอกได้กับคนที่ มันไม่มีแล้วอ่ะ เรื่องราวในโลกนี้มันมีเยอะแยะที่เราจะพูดได้หรือไม่ได้ พูดกับใคร ความเหงามันจะแทรกเข้ามาตรงนั้นนะ
ทะเลนั้นเป็น เหมือนถิ่นของเรา จะขอเฝ้า ตราบจน ชีวิตเราสิ้น ยามคลื่นซัดกระเซ็น เช้าเย็น สำเนียงเคยชิน เลือด
ถ้าจะถามว่าบำบัดด้วยอะไรบางทีเจอเรื่องเครียดเรื่องอะไรที่หรืออะไร คือหนึ่ง กลิ่นหอม
ทะเลนั้นเป็น
กับเพลง
เหมือนถิ่นของเรา
แล้วขออยู่ที่เงียบๆแล้วฟังเพลงที่
จะขอเฝ้า
ที่ชอบที่ใช่ แล้วก็ถ้ามีกลิ่นหอมมั่งอะไรเนี่ย
ตราบจน ชีวิตเราสิ้น
แค่นี้ก็พอละ แค่นี้ก็สุขละ
ยามคลื่นซัดกระเซ็น
ก็เหมือนเหมือนที่ บางทีป้าก็หลอกตัวเองแบบว่า
เช้าเย็น
คิดนู่นคิดนี่มันมันก็เหมือนฝัน
สำเนียงเคยชิน
เราก็จะบอกตัวเอง เพียงฝันก็สุขหนักหนา แค่ฝันอะ
ทะเลนั้นเป็น เหมือนถิ่นของเรา จะขอเฝ้า ตราบจน ชีวิตเราสิ้น ยามคลื่นซัดกระเซ็น เช้าเย็น สำเนียงเคยชิน เลือดไหล ริน